สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี รถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิดสุภูสุขนครับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์โอเต้ยสะเดิดลำเพลิน Official ครับพี่น้องพาพี่น้องไปอัปเดตอาคารห้องซ้อมดนตรีครับ ไปกันเลยวันนี้เป็นงานอีหยังแน่นี่อันไหนอัปเดตเนี่ยอืมภายรอบนอกกันไปเข้าข้างในอืมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ็ดอีหยังน้อ
จับเหลี่ยม
จับเหลี่ยมเพื่องานหน้าต่างเด้อ
ครับจับเหลี่ยมหน้าต่าง
อืมเร่งดีๆเพื่อความมาตรฐานพาพี่น้องเบิ่งรอบๆด้านหลังด้านหลังกันปรับเรียบเทพื้นหมดนี่คือสิดีเนาะพี่น้องเนาะเป็นอะไรที่แบบว่าเออสะอาดตาไหมก็มานั่งเล่นข้างหลังก็ได้ดิก็ดิเทพื้นหมดเนาะอันนี้บ่รู้ดิว่าเพิ่นสิเฮ็ดว่าเพิ่นสิเทปรับพื้นเทพื้นบ่ข้างหลังนี่ด้านหลังผมว่ามานั่งเล่นนี่ก็เย็นดีดิมันสิได้มีหม้องนั่งเล่นหม้องอิหยังเอาโต๊ะเอาอิหยังมานั่งเล่นห่าเทื่อผู้อยากสูบยาทางหลังนะผู้ผู้มาซ้อมเนาะผู้มาซ้อมดนตรีผู้มาติดต่อหรือว่าผู้มาอิหยังต่างๆมาเยี่ยมชมแขกไปไทยมามานั่งด้านหลังบรรยากาศดีครับคันอยากออกมาสูบยาให้ออกมาสูบข้างนอกนะครับอืมอันนี้ผมคิดว่าเด้อืมไปเบิ่งด้านในดูด้านในอ๋ออันนี้ก็ปาดแล้วไม่ต้องปาดแล้วปาดแล้วที่ว่าผิดแบบแน่จังหน่อยผิดพลาดผิดพลาดเล็กน้อยตรงนี้ที่ว่าตอนแรกทึบไว้อันนี้ก็ปาดเรียบร้อยแล้วเป็นประตูสวัสดีครับอืมงานช่วงนี้ก็งานก่อนพอเนาะ
ครับ
พอต่อไปก็สิฉาบแม่นบ่
ครับจับเสียงข้างหลังเลย
อืม
พอตรงนี้แล้วนี่คือไล่จับ
อืมครับครับครับ ตัวนี้ก็สิก็ปิดเด้อเนาะพ่อเนาะแม่นบ่
แล้วก็ปิดปิดกับเครื่องไว้กองยางก่อน
ปิด อ๋อ อ๋อใส่สายยางก่อน
ครับนี่ใส่กระจุกกองนั่น
วันนี้ก็ข้าวเดียวเท่าไหร่เนาะนี่
ผมจะได้ก็ ปิดให้ ที่ห้องน้ำ
อ๋อ ครับครับครับ แม่สวัสดีครับ
ค่ะ
อืม พ่อบอกไง อาคารพุ่นมีคนเข้าบ่มีช่างเข้าบ่ เดี๋ยวมื้อนี้ไหม
สร้างไฟก็ว่ายิเขาแต่ว่าล่อเจ้เอาเครื่องมาให้ของมาให้
อ๋อแสดงว่ามื้อนี้มื้อนี้ยังบ่ทันได้มีแม่นบ่
แล้วเขาไปเช็คของมึงแล้วเขาไปกะอย่างไว้หมดแล้ว
บ่หมายถึงว่ามื้อนี้มีคนปฏิบัติงานบ่คันมีผมสิไปถ่ายเออบ่มีแม่นบ่โอเค
บ่ บ่บ่ทันมีครับ
บ่มี
แต่ฝ้าทางฝ้าไว้ท่านเห็นเขาอยู่
ครับครับ อืม อ๋อแต่ว่าฟ้าฟ้าว่าก็ว่าสิเข้าคือกันแม่นบ่
ครับก็ว่ายี่เขา
อืม
ว่ายี่เขามื้อนี้แหละวันวันอาทิตย์เขาพัก
โอเคคันว่าทันได้
ขอเขา
ว่ายี่เขา ท่านเห็นอยู่พอยังทางไฟเราไปจะเศร้าพุ่นล่ะ
ครับ บ่ผมผมบ่ได้เร่งเด้แต่ว่าคันคันมีคนทำงานผมก็สิไปถ่าย
ไทย
ถ่ายอะนะ
บ่ว่าดอก
สำหรับ
ธรรมดาแต่ว่าสร้างไฟเราก็อยากแล้วอยู่
ครับ
เล่าก็อยากนั่นคือ
อยากจบ
อ๋อ
กัน
แต่ว่าเจ๊ไปเอาของมาให้
เอาของมาให้ว่าสามโมง
ท่านไหนมาอยู่
เรา
อืม
นี่จะโมงแล้ว
ก็เอาของไปไว้ให้
พี่เล็กมาเด้อพี่เล็กเด้อสร้างถ่ายอยู่เด้อสร้างไฟถ่ายอยู่เด้อมาเด้อ
เออบอกคนแม่สร้างให้ถ่ายอยู่วางสิ
แม่บอกเลยพี่เล็กฟังเราเราเบิ่งสู่อันซะ
เย่สร้างให้เพิ่นถ่ายอยู่เด้อ
เอาของมาให้เพิ่น
เอาของมาให้เพิ่นแน่
<laughs> หยอกเด้อพี่เล็กเด้อหยอกมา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 อยู่ไส อืม อืม
หัวนั้นก็มาแม่เลย
เนี่ยแค่เอาคนไปแล้วนะ
นั่นแล้วนะครับพี่น้องนั่นได้เห็น ห้องจัดแมวล่าไปเนี่ยเออแน่นอนเครื่องเสียงประจำอยู่ในนี้เด้ ง่ายบ่ได้ขนใหญ่บ่ได้ติดอ่าแล่นหามาเนี่ยก็สิอยู่ในนี้เลย ฮอดยามก็มาจัดเลยฮอดยามพักวงยามหยัง ยามปิดฤดูกาล ช่วงซ้อมช่วงหยังมีจัดรายการจัดแมวล่าก็จะมาจัดในนี้แล้วพี่น้องเนาะ มานี้ครับ นี่ห้องรับแขก ห้องโถงใหญ่ ไปส่องๆเบิ่งทางพุ่นนะ สำหรับอาคารห้องซ่อมไอ้ห้องพักแดนเซอร์ครับ อาคารห้องพักแดนเซอร์ช่วงนี้ก็เป็นการบ่มปูนครับพี่น้องบ่มปูนไว้ว่าพี่เล็กก็บอกไว้อยู่ ว่ายังบ่ทันได้กล้าแกะนั่งร้านให้มันให้มันเซ็ตโตให้มันอิหยังเรียบร้อยกัน ทั้งเสาทั้งอิหยังต่างๆทั้งคานทั้งเสาทั้งคานนี่แหละ พี่น้องบ่มปูนไว้ ประมาณ หนึ่งนะ ให้มันให้ปูนเซ็ตตัว เดี๋ยวนั้นก็สิมาแกะแบบแกะนั่งร้าน ออกแล้วก็สิลุยกันต่องานก่องานหยังก็ว่ากันไป ครับเป็นสเต็ปสเต็ปเนาะพี่น้องเนาะ ครับพาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่ง ทางพุ่นกับบันไดก็เทไว้เรียบร้อยแล้วครับบันไดแล้วก็ล่อล่อปูนเซ็ตตัวเพิ่นก็สิมาแกะแบบแกะบล็อกออก ถอดทีมงานสร้างสมานเด้เราสิได้เข้ามาง่ายอยู่เนาะ คันเบิ่งอยู่ก็คอมเมนต์มาได้เด้อทีมงานอีพ่อสร้างสมานอีพ่อสมาน ทีมงานช่างสมานของเราครับงานโครงสร้าง อืมครับ อีพ่อ สร้างต่างๆที่เบิ่งอยู่ก็คอมเมนต์ลูกมาได้เด้อให้ลูกให้หลานคอมเมนต์มาก็ได้คิดฮอดคิดถึงคือเก่าเด้อทีมงานสร้างสมานครับอืมช่วงนี้เฮ็ดงานอยู่ทางใดน้อ ครับ คิดฮอดคือเก่า เอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับพี่น้องเจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามครับ มีอะไรอัปเดตก็จะอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมกันเรื่อยๆครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามครับไปแล้วครับสวัสดีครับ